ถ้าขาวๆเนี่ย
ชาวคนชาวบ้านเขาเรียกกัน
มันต้องคนชำนาญแล้วมันดูจะดูยากหน่อยหนึ่งแต่สำหรับผมอ่ะ ผมพอใจแล้วไม่มีปัญหา อ่าซื้อแล้วเกเป็นเรื่องของผมเฮีย จบเฮียใช้ตังค์ได้เลย เนี่ยถ้าเอานั้นมาเทียบข้างเนี่ยข้างเนี่ยตัดไม่เหมือนกันคนละแบบอย่างเงี้ย
อืม
ของแท้ต้องตัดแบบนี้ อันนี้ถือว่านี่เป็นผ้าสายผมใช่ไหม
นี่นี่สายไม้ทองนะ
อ่าไหนไหนขอชมหน่อยเฮีย
นี่
สภาวะตอนนี้ในเฮียนะโอ้โหมันไม่ใช่ขายง่ายในตลาดผ้าตอนเนี้ย
รู้ผมแล้วผมผมไม่ได้ไปขายไหนแล้ว
ที่ไหนที่ไหนก็แย่ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซื้อ อ่าเพราะว่าสภาวะตอนเนี้ยมันขายยาก
นะครับ
คนซื้อ คนซื้อส่วนใหญ่ตอนเนี้ย เขาซื้อแต่พระพวกพระระดับเกรดพวกแพงๆเลยพวกบางคมอะไรพวกนั้นอ่ะใช่ไหมพวกพระแพงๆอ่ะแต่พระอย่างเงี้ยมันเป็นพระระดับกลางๆใช่ไหมแต่นี่รวมแล้วมันก็เฮียก็ยังได้หลายแสน
อ่า
แล้วอันนี้เท่าไหร่เฮีย
อันนี้ก็ สองแสนกว่าแล้ว
สองแสนกว่า
สองแสนกว่า สองปีสองแสนกว่าทุนร่วมสองแสนแล้ว
ตุกตุกตุกลงแกะดิ
เออมาตัวตัวเปล่า
แต่อันนี้เสียดายมันมันมันไม่ได้พิมพ์ข้างรัศมีไง
ข้างเรียบ
อ่านี่เขาเรียกพิมพ์ข้างเรียบ
ไปไหนคนขอเสื้อเยอะเลย
ครับ ถ้าถ้าตอนนั้นเฮียซื้อเป็นโลหะนะจะเฮียจะได้กำไรโลหะราคาจะแพงกว่า
เจออะไร
พวกเนื้อทองแดงถึง
เรื่องเรื่องอะไร
ครับอันนี้เนื้อตะกั่ว เพราะอุ้มบาทเนี่ยมันเป็นพิมพ์ที่ ที่คนไม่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  ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อพิมพ์สมเด็จ ใช่ไหมอันนี้อาศัยว่าเออพอดีพิมพ์ที่ผมไม่ผมผมมีแต่แบบแบบตัดปีก
ใช่
อ่าตาเนี่ยนี่ของเฮียมันแบบไม่ตัดปีกพอดีพิมพ์นี้ผมไม่มีผมก็จะซื้อมาเข้าที่ ก็เลยให้ราคาเฮียสูงหน่อย
นี่ผมตีตีตีเอาไปจากสีแดงทาไว้
ใช่ไหม อ้าว
ทางไอ้โคเรียม
อ๋อ
ทางไอ้โคเรียมมันเอาสติ๊กแดงมามันไม่อยู่เขาเลยปากกาแดงทาไว้
แล้ว แล้วว่าเกรดเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้สิไงแรกของเข้ามา
อ๋อแลกของมาอีกแล้ว
<laughs> สุดยอดเลย
ตอนหลังๆไปซื้อแรกของ คนชวนแต่แรกของมา
อืม
แล้วเฮียเอาอะไรแลกไปอ่ะ
พวกหลวงพ่อจ่า
หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อจ่า
หลวงพ่อจา
จ๋าอยู่ปาจีน
เหรียญเหลืออะไร
จริง
จริง
โอ้โหจริงเหรอโอ้จริงเฮียแลกไปเงี้ยก็ได้กำไรสิ
สวย
แต่เดี๋ยว
เขาเขาไม่ได้เอาองค์เดียวนะเอาหลายองค์เขาผมคิด
อ๋อหลายองค์เหรอ
เขาขอโคตรแค่หมดเลยอ่ะ
เออปาจีนเนาะ
เขาบอกจะได้มีไม่อ่ะ
ขอแกะดูได้ไหมเฮีย
ได้
อ่าตุกแกะสิ โอ้ เฮียเนี่ยได้หลายอย่างนะเนี่ยนะ
ผม
นี่
สุดยอด
ชอบ
อันนี้แจกกรรมการมีแน่
ชอบสีที่แดงเลยเดียว
อืม
มันจะเขียวน้ำแดง
อ่ามีเหรียญพระจาดด้วย
นั่นแหละ
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ที่ผมก็อยาก
อ๋อก็เฮีย
นี่ก็คนพื้นที่
เฮียของพื้นที่เลย
กรรมการยังไง
อืม แล้วว่าเกรดเนี่ยเฮียเฮียคิดว่าเท่าไหร่
โลเดียวซื้อเลย
อ่าเดี๋ยวขอขอขอแกะก่อนนะ
นี่มันเขาสดเขาสดอยู่
แกะแกะ
เฮ้ย เริ่มมามันมีระดับแสนหนึ่ง
อันนี้มันยังแค่พอพอสวยยังไม่ยังไม่เต็มที่อ๋อเฮียประกวดที่ไหนมา
นะ
ประกวดที่ไหน
บ้านเรามาตัวบ้านไป ท่านดีอ่ะ เออตัวราชการ
ก็
ส่วนราชการ
เท่าไหร่อะเฮีย
ไปเยอะแสนหนึ่ง
โอ้โหแสนไม่ได้เฮียแสนมันต้องสวยกว่านี้ มันต้องผิวแดงๆเลย แล้วก็เส้นรัศมีต้องเห็นชัดๆอันนี้มาถึงได้ที่สองเพราะว่า มันยังสู้องค์ที่หนึ่งไม่ได้ อันนี้ก็ ผมไม่รู้ว่าเฮียซื้อเท่าไหร่นะแต่ได้ห้าหมื่น
เอาแปดหมื่นแล้วกันจะจะจะเป็นแสนหนึ่งเอ้ย
ไม่ไหวเฮีย ไม่ไหวเฮียไปไม่รอดเฮียถ้าอันนี้เราว่าไปตามสภาพพระนะเฮีย
เป็นห้า เออเชื่อเชื่อหน่อย
เพราะว่า เฮียเฮียดูตรงหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยเป็นรู อันนี้ยังไม่สวย
เออ
ถ้าสวยอะแสนหนึ่งผมไม่ต่อ
นี่มา
อ่าอันนี้เราว่าไปตามเนื้อผ้าเพราะเพราะเพราะตัดสินอย่างเงี้ยถูกแล้วเนี่ยที่ได้ที่สองเนี่ย
เอาเราไม่แปดหมื่นเลย
ไม่ไหวเฮียแปดหมื่นยอม
เอาตัวบ้านรู้นี่ไป
โหสภาพสภาวะอย่างนี้เฮียแต่จริงๆมันมันสภาวะตอนนี้เฮียพระไม่ใช่ขายง่ายนะเฮีย
นะครับ
ชั่วโมงเนี่ยแล้วคนซื้อเนี่ยนะ น้อยเฮียเฮียสายว่าผมอ่ะ ยังใจสู้อยู่ ใช่ปะก็โอเคอ่ะไม่เป็นไรซื้อผมยังไม่มีมุมขายอะไรหรอกแค่เรา ซื้อเอาไว้ ไอ้อย่างหลวงปู่ภูเนี่ยมันเป็นพระสายผมผมชอบอยู่แล้วเฮียมาถูกทางแล้วอ่าถ้าไปที่อื่นในเฮียไม่ได้ราคางี้หรอก
มาไป
นี่เห็นว่าสวยผมถึงผมถึงให้ราคา
ก็มาเลยประหยัดประโยชน์
อืม
ใช่ไหมผมกล้าพูดหลวงปู่ภูเนี่ยถ้ามีสวยๆนะถ้าเนื้อผงเนี่ยถ้าสวยๆนะเฮียมาหาผมว่าถูกละ ผมให้ราคาสูง
อืม
อ่าถ้าอะไรอะไรก็ได้ถ้าให้คืออย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าสวยผมก็ว่าไปตามสวย อย่างนี้ถ้าสวยผมไม่ต่อ เผลอๆผมอาจจะอาจจะให้เกินอีกด้วย ถ้าสวยถูกใจผมมากๆนะอ่าก็วันนั้นมีมีใจยึดมาขาย ถูกใจผมก็ขอเพิ่มผมยังเพิ่มให้เลย อ่าใช้นักสอบ ผมค้ำราคาบาทสามแสน ผมยังให้เพิ่มไปอีกหมื่นสามแสนหนึ่งเลยเจ้าของก็ขอขอเพิ่มหน่อยอ่ะผมก็เพิ่มให้ เรื่องเฮียคิดดูอย่างเงี้ยเฮียไปซื้อมาแพงมาก
โอ้ตอนนั้นแพง
แต่ว่าไม่ได้เลยเฮีย
สามสามสิบปีแล้ว
โอ้ย เฮียซื้อสามสิบปีแล้วเหรอ
น้องชายผม
อืม
ตอนนี้
ครับตอนนั้นเขาอาจจะเศรษฐกิจฟุ่มเฟือยบ้างไม่ได้
เออ
เขาอาจจะ อืมซื้อแพงหน่อยครับ เฮียเฮียเฮียให้ลูกน้องเฮียนับเลย
ไม่อยู่เลย
ไปไหนแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อโทรศัพท์เลย
เดี๋ยวเขาก็มาก็ได้ให้เขานับก่อน
อ่ะ
อ้าวอ้าว
พี่
นี่มามานับตังค์หน่อย
นี่ ได้ ได้
ไม่เป็นไรพี่พี่ไปนับนับให้เฮียเขาหน่อยนึง
พี่พี่